สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Beauty Expert กับลูกปลา10โปรไทยค่ะและในวันนี้นะคะแน่นอนว่าเจอกับลูกปลาเป็นประจำแบบนี้นะคะคุณผู้ชมนะคะก็จะได้พบกับเรื่องราวสาระความรู้ประโยชน์นะคะที่เกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามของคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายค่ะคุณผู้ชมค่ะในปัจจุบันนี้นะคะต้องบอกว่าเรื่องปัญหามลภาวะทางอากาศเนี่ยมีผลนะคะต่อสภาพผิวหน้าผิวกายนะคะและไม่เท่านั้นค่ะความหมองคล้ำเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะคาดไม่ถึงนะคะว่ามันก็เกิดมาจากปัญหามลภาวะที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็น PM 2.5 เอยฝุ่นเอยควันเอยนะคะล้วนแล้วแต่ส่งผลกระทบต่อผิวเราทั้งสิ้นค่ะแต่คุณผู้ชมค่ะในปัจจุบันนะคะที่เรามีผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าผิวกายมากมายเหลือเกินค่ะคุณผู้ชมจะทราบได้อย่างไรคะว่าผลิตภัณฑ์เหล่านั้นจะช่วยให้ผิวของเรานั้นดูดีขึ้นได้จริงๆวันนี้ค่ะลูกปลานะคะมีผลิตภัณฑ์มานำเสนอคุณผู้ชมค่ะซึ่งต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์นี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติล้วนๆเลยแหละค่ะถ้าคุณผู้ชมอยากรู้แล้วนะคะว่าเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอะไรแล้วแล้วก็ในช่วงหน้าค่ะไม่รอช้าคุณลูกปลาจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเจ้าของผลิตภัณฑ์นะคะที่ต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยดังไกลไปถึงต่างประเทศเลยทีเดียวถ้าอยากติดตามแล้วก็ช่วงหน้าค่ะ และลูกปลานะคะตอนนี้ก็อยู่กับเจ้าของผลิตภัณฑ์นะคะเจ้าของ product ที่อยู่มากมายตรงหน้าลูกปลาตรงนี้แล้วค่ะอย่ารอช้าค่ะเราไปพบกับพี่นนนี่กันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องปาครับ
ขออนุญาตนะคะเรียกพี่นนนี่นะคะหรือว่าที่เขารู้จักกันก็คือพี่ชานนท์เรียกกันแบบสนิทสนมกันหน่อยพี่นนนี่โอเค
ครับ ใช่ครับได้ครับ ชานนท์ครับ ใช่ใช่ ขอบคุณมากครับครับ
ค่ะอยากรู้ถึง ต้นสายปลายเหตุหน่อยดีกว่าค่ะว่าก่อนที่พี่นนนี่เนี่ยจะมาเริ่มทำผลิตภัณฑ์ตรงนี้ค่ะก่อนหน้านั้นเราทำอะไรอยู่หรือว่าคิดยังไงที่เราจะมาทำแบบนี้คะ
ก่อนหน้านั้นพี่ก็ทำสินค้าก็ทั่วไปสินค้าพวกอุตสาหกรรม
ค่ะ อืม
พอเราเริ่มอายุเยอะขึ้นอย่างเงี้ยนะครับเราก็ไม่อยากแก่ <chuckles> ใช่ไหมครับเราก็ไม่อยากแก่แต่ว่า
อา <chuckles> ค่ะ
คือการที่เราไม่อยากแก่เนี่ยเราจะต้องหาอะไรคราวนี้เราก็คิดถึงว่าเอ๊ะแล้วทำไมเขาถึงแบบว่าให้เรา ทานอาหารที่ดีใช่ไหมครับทานอาหารจากธรรมชาติอย่างเงี้ยคือเราก็พยายามทำแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับพวกอันนั้นน่ะถ้าเราเอาพวก
อืมค่ะ
อาหารมาทำมาเป็นผลิตภัณฑ์หรือว่าอะไรแนวๆเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
เราน่าจะได้ผลดีโดยที่เราสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ให้มันอยู่ได้ยาวๆแล้วก็อยู่แบบเขาเรียกว่าอยู่แบบ healthy
อืม
นะครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าว่าก่อนหน้าที่เราจะมาลงเองเนี่ยคือเรารับผลิตมาก่อนถูกไหมคะ
คือก่อนหน้าเนี้ยนะครับเราเริ่มต้นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคือเราก็ไม่ได้เน้นทำตลาด
ค่ะ
นะครับก็ส่วนใหญ่ก็คือมีรับผลิต
อืม
เป็นหลักนะครับแล้วก็จะมีพวกโรงงานที่เป็น
ค่ะ
SME ที่เรารวมกลุ่มกันแล้วก็ตัวเนี้ยเราอะเอาไป
ค่ะ
จำหน่ายต่างประเทศ อย่างเงี้ยที่ถืออยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากมะพร้าวนะครับ
ค่ะ
เพราะโดยพื้นฐานแล้วเราเป็นคนใต้
อืม
นะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ว่าใช้ เขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติเนี่ยนำมาใช้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มันมีคุณภาพสูงๆอะนะครับ
ค่ะ
หรือว่าพวกนี้ที่มีงานวิจัยอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เอามาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ได้จริงๆ แล้วก็ดีจริงๆ
อืม
อย่างตัวเนี้ยคือเป็นยาสีฟันที่ทำจากน้ำมันมะพร้าว
ค่ะ
ถ้าน้องเคยได้ยินการเอาน้ำมันมะพร้าวมากลั้วปาก
ค่ะ
กลั้วเพื่ออะไร เพื่อที่จะฆ่าเชื้อโรคในช่องปากอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ
เขาเรียก oil pulling
อืมค่ะ
คราวนี้ตัวนี้คือเราก็พัฒนาจากการเอาน้ำมันมะพร้าวมากลั้วปาก อย่างสมัยตอนเด็กๆเนี่ยนะคะเราจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยน้ำมันมะพร้าวมันมีกลิ่นเหม็นน่ะ
อาใช่กลิ่นมันจะแรงมาก
กลิ่นมันจะแรงแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วไง เพราะเราจะมี
อา
ลักษณะการที่จะ เขาเรียกว่าใช้เทคโนโลยีที่เป็นสกัดเย็นนะครับแล้วก็เอามากลั้วปากกลิ่นน้ำมันมะพร้าวจากการเหม็นๆหืนๆเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอม
อืมค่ะ อืม
แล้วคราวนี้ตัวนั้นน่ะมันจะเป็นการฆ่าเชื้อโรคที่เราก็มาพัฒนาเป็นยาสีฟัน
ค่ะ
นะครับ ซึ่งจะใช้ได้ดีแล้วก็ร่วมกับสมุนไพรหลายอย่าง อย่างเช่นพวกกานพลูพวกคาโมไมล์แก้อาการอักเสบในช่องปากอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
มันก็จะทำให้สุขภาพในช่องปากดี แล้วก็ขจัดกลิ่นปากได้ดีมากจริงๆ ตัวนี้ได้รางวัลแล้วก็ได้จดบันทึกไทยเมื่อปี 2017 นะ
ค่ะ
ครับอยากให้น้องลองใช้ดู
ได้เลยค่ะ
นะครับ กลับไปถึงบ้านแปลงเลยนะครับ
ได้ค่ะ
แล้วก็อย่าง อีกหลายอย่าง อย่างเช่นพวกกลุ่มน้ำผึ้งอ่ะทำไมคลีโอพัตราหรืออะไรเงี้ยเขาใช้น้ำผึ้ง
ค่ะ อาแล้วเขาสวยแล้วเขาผิวด
น้ำ เขาสวยแล้วก็
ี
เขาโอ้ยมีเป็นพันๆปีเลยอย่างเงี้ยนะครั่บ
อาใช ค่ะ
คราวนี้อย่างตัวเนี้ยเขาก็นิยมเอามาทำผลิตภัณฑ์ที่บำรุงสุขภาพบำรุงผิวนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราเนี่ยนอกเหนือจากนั้นช่วงโควิดอย่างเงี้ยนะครับ เรามีเชื้อโรคแล้วก็ตอนนี้ถ้าน้องดูข่าวในต่างประเทศนะครับ
อา
มีน้ำท่วมเราก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้มันจะมีเชื้อโรคอะไรมาหรือ่เปล่า
อาใช ค่ะ
เราก็หยิบน้ำผึ้งเนี่ยมาเป็นแบบที่ใช้อาบน้ำโดยที่เราก็จะร่วมกับ
อืม
เขาเรียกว่าสารสกัดที่เป็นธรรมชาติเพื่อบำรุงผิวนะคะอันนี้
อืมค่ะ
step หนึ่ง
ค่ะ
step ต่อไปคือทำยังไงให้มันมีฆ่าเชื้อได้ จริงๆน้ำผึ้งตัวมันเองเนี่ยมันเป็น antiseptic ชนิดหนึ่งนะครับ มันสามารถที่จะฆ่าเชื้อโรคได้อยู่ประมาณหนึ่งแต่ด้วยความมั่นใจเนี่ยเราก็จะร่วม
ค่ะ อืม
เขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็ร่วมสมัยโดยการใช้ chlorhexidine แล้วก็มีพวกเทคโนโลยี nano silver นะครับ
ค่ะ
nano silver ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะจับเกาะป้องกันพวกเชื้อโรคหลายๆตัว อย่างเช่นพวกไวรัสแบคทีเรียนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พวกเชื้อราต่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอาจจะเกิดน้ำท่วมเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นโรคเท้าเปื่อยหรืออะไรพวกเนี้ย
ก็คือมีการติดเชื้อขึ้นมา
พวกเนี้ยคือมันสามารถที่จะไปช่วยยับยั้งได้แล้วก็อาบสะอาดแล้วก็คือเป็นอะไรที่เหมือนน้ำผึ้งจริงอย่าเอาไปทานขนมปังนะครับลองดมลองดมดู
อืม อืมกินเหมือนน้ำผึ้งจริงๆเลยคือไม่เหมือนเป็นสบู่หรืออะไรเลยคือเหมือนน้ำผึ้งเลยอะค่ะ
<chuckles> ใช่ไหมครับ ครับ แล้วเราก็จะอาบได้สะอาดแล้วเราก็จะได้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ที่เราใช้อยู่เนี่ยมาจากธรรมชาติจริงๆซึ่งมันแปลมาจาก ของกินอะนะครับซึ่งเราสามารถนำมาใช้งานได้จริงๆแล้วก็ได้คุณประโยชน์ต่อผิวพรรณจริงๆอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็นอกจากเนี้ยคือพี่ก็มีอีกหลายตัวนะครับก็นี้ว่า
อืมค่ะ
ไอ้ตัวที่ตรงเนี้ยคร่าวๆก่อนนะครับแล้วก็
ก็คือเป็นเด่นๆเลย
อันนี้คือมีตัวเด่นนะครับแล้วก็ตัวอื่นๆอย่างเช่นอย่างที่สมุนไพรอย่าบอกว่าสมุนไพรไทยอย่างเดียวเนาะเพราะว่าสมุนไพรเนี่ยที่อยู่ในไทยมันก็อาจจะมีที่อินเดียมีที่ปากีสถานอ่ย่างเช่นพวก
อาใช ค่ะ
มะขามป้อมเอยมะขามอะไรอย่างเงี้ย แต่บ้านเราอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอะบ้านเราอาจจะผลิตภัณฑ์เนี่ยรสชาติหรืออะไรจะดีกว่า
ค่ะ อืม
แต่บ้านเขาก็มีคราวเนี้ยผลิตภัณฑ์พวกเหล่านั้นน่ะนะครับเอามาทำเป็นพวกสมุนไพร
มีเหมือนกัน
ที่ เขาเรียกว่าเอามาใช้ในผลิตภัณฑ์เหล่าเนี้ยนะครับซึ่งจะทำให้เราเนี่ยดูดีโดยธรรมชาติจริงๆนะครับแล้วก็นอกจากนั้นน่ะพี่ก็จะมีแนะนำอีกอย่างหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ที่สำหรับเป็นกลุ่มที่สามารถที่จะเสริมอาหารถ้าเกิดว่าทำไมในต่างประเทศเราพวกต้มยำเอย
อาใช่
ต้มข่าไก่เอยอะไรพวกเนี้ยดีดีแล้วทำไมถึงว่าอร่อยอย่างเดียวก็คงไม่น่าใช่แต่ว่าสิ่งในนั้นน่ะมันน่าจะมีลักษณะคล้ายๆกับว่า
ค่ะ
กินแล้วสุขภาพมันจะดีเหมือนไหมครับ
อาใช่ค่ะ
คราวเนี้ย เราก็เลยย่อไอ้พวกสมุนไพรเนี่ยนะครับที่อยู่ในพวกแถบเอเชียหรือว่าเน้นจริงๆก็คือสมุนไพรบ้านเราเนี่ยนำมา เป็นตำรับอาหาร ที่จะมาเสริมสุขภาพนอกเหนือจากอาหารปกติอย่างเช่น
ค่ะ อืม
สมมุติเนี่ย เราต้องการที่จะควบคุม
น้ำหนัก
น้ำหนักเอยแต่ว่าการควบคุมน้ำหนักพี่แนะนำให้เราไปเน้นบำรุงสุขภาพคราวเนี้ยพี่จะมีผลิตภัณฑ์อันนี้ตัวหนึ่งนะคะ
ค่ะ อืม
เป็นตัวนี้นะครับ
อันนี้คือเป็น
ตัวเนี้ยจริงๆมันเป็นสมุนไพรชง
ค่ะ
นะครับ คือมันจะมาจาก เขาเรียกถั่งเช่าถั่งเช่านี่แบบสุดยอดอยู่แล้ว
อืม ใช่
ส้มแขกนะครับ แล้วก็มีเจียวกู้หลาน มี
โอ้โฮ
ตังกุยมีว่านหางจระเข้แต่นี่มันจะมีฟังก์ชันอยู่ประมาณ
ค่ะ
2-3 ชนิดนะครับฟังก์ชันอันนี้ก็คือว่าฟังก์ชันในการบำรุง
ค่ะ
เพราะพวกนี้มันจะบำรุงพวกเกี่ยวกับพวกตับนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เกี่ยวกับพวก หลายๆอย่างที่มันอยู่ในระบบภายใน แต่ว่ามันจะส่งผลต่อผิวพรรณ และยิ่งเด็ดไปกว่านั้นคือพวก
อืม
สมุนไพรตัวนี้มันจะเป็นตัวเร่งการนำไขมันที่มันมีค้างอยู่เนี่ยนะฮะ
ก็คือไขมันพวกไขมันไม่ดีที่มันสะสมอยู่ในร่างกายเรา
ที่สะสมมา แล้วพวกสมุนไพรเนี่ยมันจะเป็นการ balance ซึ่งเราอะไม่ต้องกลัวคือมันกำจัดแค่ส่วนเกินอย่างเงี้ยพี่อยากจะให้น้อง
ค่ะ อ่า
ลองชิมดู
ได้ค่ะ
ชิมแล้วว่าจะมีความรู้สึกว่าทานเด็กรุ่นใหม่อย่างน้องเนี่ยทานสมุนไพรได้ไหมลองดูนะฮะ
<chuckles> อ่าได้ค่ะ
นะฮะ
ก็คือในเรื่องของรสชาตินี่เราก็มีการปรับแล้วด้วยถูกไหมคะ
อันนี้ ใช่ อย่าลองชมเดี๋ยวลองติชมดีกว่าพี่จะไม่บอกตรงเนี้ยนะฮะ
อ่า ได้ได้ค่ะ
นะครับแล้วก็อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ ก็เป็นสมุนไพรเหมือนชงนะครับ
อันนี้คือเป็นผงนะคะ
นะครับ
โอเค จริงๆแล้วจากที่หนูสังเกตเนี่ยคือของพี่นนนี่เนี่ยคือแต่ละอย่างก็คือเป็นเน้นสมุนไพรบ้านเราหมดเลยนะ
เน้นสมุนไพรเน้นสมุนไพรเราเน้นบ้านเรานะครับเพราะว่าเราต้องการที่จะแนะนำสมุนไพรบ้านเราให้มันเป็นผลิตภัณฑ์แล้วก็
ค่ะ แบบนี้นี่ดีมากเลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกเราสมุนไพรผลิตภัณฑ์ธรรมชาตินี่คือเหมือนเราเป็นการส่งเสริมชาวบ้านด้วยเนาะให้เขามีรายได้เอา
ส่งเสริมชาวบ้านนะครับแล้วเราก็พยายามที่จะช่วยในส่วนของการที่นำสินค้าของไทยไปต่างประเทศเพราะพี่ก็จะมี
ค่ะ อืม อ่ะ
ลองดูนะคะว่าทานง่ายไหม
เดี๋ยวหนูลองชิม อ่ะเรื่องกลิ่นก่อนเรื่องกลิ่นก่อน
เล่นกินก่อน
กลิ่นไม่ได้แบบอย่างที่พี่นนนี่บอกก็คือเป็นสมุนไพรแต่คือกลิ่นมันไม่ใช่แบบ
เราปรุงเป็นตำรับไงครับปรุง่แล้วก็เอามาสกัดนะมาสกัดเนี่ยมันจะได้ความเข้มข้นค่อนข้างที่จะได้ผล
ใช อ่า ค่ะ
ดีอย่างเงี้ยนะครับ
ไม่ได้กลิ่นแรงจนทานไม่ได้นะคะคือเป็นกลิ่นหอมสมุนไพรกำลังดีอ่ะ
ชิมก่อนชิมก่อน
อ่ะ เหมือนกิน เหมือนกินน้ำผึ้งมะนาวอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
คือตรงเนี้ย
เปรี้ยวๆหวานๆเล็กน้อยอืม
ส้มแขกอ่ะมันจะมีความธรรมชาติสูงคือมันจะอมเปรี้ยวๆแต่ตัวหวานเนี่ยเราไม่ใช้น้ำตาลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือมันมีสมุนไพรอยู่ในนั้น
ก็คือเขาให้ความหวานมา
มันมีความหวานอยู่ในตัวมันเอง
อ๋อ
อันนี้คือตำรับที่ใช้แล้วก็มันจะคุมน้ำหนักแล้วก็ผิวพรรณจะดีขึ้น
อืม ค่ะ
พวกเนี้ยรอยย่นอะไรพวกนี้ก็จะช่วย
ค่ะ หายไป
ครับ
พี่นนนี่คะถ้าอย่างนั้นเนี่ยแปลว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเหมือนส่งเสริมชาวบ้านส่งเสริมภูมิปัญญาไทยเลยนะคะเพราะแต่ละอย่างนี้ก็คือเป็น
ครับ
สมุนไพรไทยซะส่วนใหญ่เลย
ครับ ตัวนี้มันเป็นการต่อยอดจริงๆแล้วหลายๆคนเนี่ยคืออาจจะ
ค่ะ
ชอบสินค้าที่ต่างประเทศ
อืม
แต่รู้ไหมครับว่าต่างประเทศเนี่ยเขามาเอาสินค้าเราเนี่ย
อืม
ไปทำ
ก็คือเหมือนผลิตในไทย
เหมือนกัน ผลิตไปทำก็คือไปส่งซึ่งจริงๆคือเราก็ทำอยู่ตอนนี้เพียงว่าทำไมเราถึงจะออกกันมาแนะนำให้กับทางคนไทยเนี่ย
อาค่ะ
ยอมรับมากขึ้นพูดง่ายๆ
อืม
คืออย่างเงี้ยน้องเปิดประเด็นมาที่ว่าส่งเสริมชาวบ้านคือลักษณะการที่เราอ่ะคือต่อยอด
ค่ะ ค่ะ
ให้สินค้าที่มันเป็นความเป็นไทยอย่างเงี้ยนะครับให้มีความเป็นอินเตอร์สูงขึ้นจริงๆเราก็มีทีมงานของต่างประเทศ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้คือเราก็พยายามจะเอาสินค้าเราเนี่ย ไปจำหน่ายในต่างประเทศโดยตรงซึ่ง
ค่ะ
เอาล่ะบางคนเขาก็อยากจะทำแบรนด์เขาหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือเนื้องานแท้ๆจริงๆคือมันเป็นของเรา
อืม ค่ะ
นะครับของประเทศไทย
ม
เราก็เลยว่าส่วนหนึ่ง ก็คืออย่างที่น้องพูดก็คือเป็นการสนับสนุนชาวบ้านทางอ้อมนะครับก็เลยอยากจะชักชวนให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับมาใช้สินค้าไทยมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งที่เรามาแนะนำวันเนี้ยเราก็อยากจะให้ดูว่าคุณภาพเนี่ยทำไมมันถึงที่เรากล้าพูดว่ามันดีอย่างเงี้ยนะครับ
อืม เพราะมันเป็นของไทยแล้วเราเห็นว่ามันเป็นอย่างงี้มาตั้งแต่แรกจริงๆตั้งแต่เด็กเราก็ใช้กันแบบนี้แต่เราแค่มาปรับให้มีความอินเตอร์มากขึ้นถูกไหมคะ
ครับ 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 ครับอย่างเมื่อกี้ที่น้องทานเนี่ยครับเราก็เป็นสมุนไพรชงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างตัวเนี้ยมันจะเป็นเน้นในความสวยงามปรับสมอะไรอย่างเงี้ยเป็นปรับพวก
ค่ะ สมดุลในร่างกาย
น้ำหนักส่วนเกินแต่เราก็จะมีอีกตัวหนึ่งเหมือนกันที่จะ อันเนี้ยนะครับที่ เป็น เริ่มจากโสม
ค่ะ
ตอนนี้โสมเนี่ยคือเป็นของเกาหลีแต่ว่ามันไม่ได้โสมอย่างเดียวนะครับ
อืม
ตัวเนี้ยเราก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอะมีพวก สมอไทยสมอเทศ เขาเรียกพวก ขิงกระชายน้องรู้ไหมครับว่ากระชายเนี่ย ตัวสกัดเนี่ยคือมีประสิทธิภาพดีมากแล้วฝรั่งยอมรับมากครับพวกกระชายพวกขิงเนี่ยคือตอนเนี้ยคือ
ค่ะ อืม ดังเลย
ดังเลยแม้แต่ว่าตัวขิงเนี่ย เอามาทำแชมพูเนี่ยสามารถปลูกผมได้นะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งกระชายเนี่ยมันจะช่วยชะลอเรื่องผมหงอกแล้วพี่ไม่เคยย้อมผมเลยนะครับแต่อัน
อาแล้วคือเราใช้ตัวนี้
นี้คือเรามีผลิตภัณฑ์อย่างที่บอกอะมาจากพวกนี้จริงๆคราวนี้อย่างผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยคือถามว่าใช้ได้ทั้งทาแล้วก็ทั้งทานซึ่งแบบว่าอย่างตัวเนี้ยที่แนะนำเนี่ยให้แนะนำเพื่อที่จะปรับสมดุลพอเราอายุเยอะเริ่มเยอะมากขึ้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สักประมาณ30ขึ้นไปอย่างเงี้ยนะคะ มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกลมลำไส้เอยซึ่งบางคนก็อาจ่จะรู้สึก
อืมใช ใช่ๆค่ะ
บางคนก็อาจจะไม่รู้สึกตอนเช้าท้องแฟบ
อืม
ตอนเย็นท้องอืด
อืดอา
นะครับคือตัวเนี้ยมันจะไปปรับสมดุลธาตุได้ทั้งท่านผู้หญิงแล้วก็คือท่านผู้ชาย
บวม ค่ะ อืม
คือพี่แนะนำว่า ให้ทานรวมกัน
อืมก็คือทานคู่กันถูกไหมคะ
เรามีทั้งแบบขวด ทานคู่กันก็จะดีขึ้น
ค่ะ
อย่าง มันจะได้ทั้งผิวพรรณ
ค่ะ
สุขภาพภายในหัวใจม้ามปอดพวกลำไส้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
การเราทำอย่างเงี้ย เราอะใช้ยาแผนปัจจุบันอะน้อยลงแต่อันนี้ถือว่ามันเหมือนกับว่าการจัดตำรับ สมุนไพร
ค่ะ
เอามาทานเสริมเป็นอาหารอาหารเสริมก็คือให้ควรเป็นอาหารเสริม
อืมใช่
อาหารหลักก็คือยังทานอยู่เหมือนเดิม
ยังเป็นทานอยู่เหมือนเดิม
ครับสินค้าพวกเนี้ย มันจะ มีสาร ตกค้างน้อยเพราะว่าส่วนประกอบของเราเนี่ยส่วนใหญ่เป็นธรรมชาติ
ค่ะ อืม
แล้วสินค้าพวกเนี้ยเป็นสินค้าที่เราพัฒนามาจากพวกสมุนไพรที่เราใช้
ค่ะ
ประกอบอาหาร
อืม
หลักใหญ่แต่
ใช่
มันอาจจะมีส่วนที่เป็นสารที่ forming บ้างแต่ว่าอาจจะน้อยเพราะว่าจะใช้แต่สมุนไพรเลยอาจจะเป็นไปไม่ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็ ในเมื่อมารายการน้องแล้วอย่างนี้ดีไหมอะครับคือ
อ่า ค่ะ
ในช่วงนี้ในระยะเวลาที่ เขาเรียกว่า ด้านนอกเนี่ยมันจะมีพวกเชื้อโรคอะไรที่เราไม่มั่นใจพี่
อ่าใช่
อย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่อาจจะช่วยในเรื่องของการทำโปรโมชั่นกับทางรายการดีไหมดีไหม
อ่าได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
ดีไหมครับ
ดีค่ะ
อย่างนี้นะคืออย่างเงี้ยเราจะคิดให้ ครีมน้ำผึ้งเนี่ยเอาไปใช้เลยอันใหญ่ๆอันนี้500
ค่ะ
ml นะครับอันนี้2ขวดพร้อมกับยาสีฟัน
ค่ะ หนึ่งหลอด
อันใหญ่ชุดเนี้ย
ค่ะ
นะครับอันนี้2ขวดนะครับ
นะค่ะ
ยาสีฟัน1หลอดเราจะคิดให้770 บาท
ก็คือคุณผู้ชมได้3อย่างนะคะถูกไหมคะ
ใช่3ชิ้นครับ
สบู่2ขวดใหญ่นะคะ
2 ขวดใหญ่นะครับ
ยาสีฟัน1หลอด
ยาสีฟัน1หลอดนะครับ
ในราคา
710 บาทพิเศษสุดๆที่
710 พิเศษเลยสำหรับรายการนี้เท่านั้นนะคะ
สำหรับรายการนี้นะครับ
โอเคค่ะคุณผู้ชมคะและนี่นะคะก็เป็นโปรโมชั่นดีๆนะคะจากพี่นนนี่เห็นว่ายังมีโปรโมชั่นอีก1ตัว
นะครับ ครับ ก็1ตัวคือในชุดของตัว
ค่ะ
SNB Powder
ค่ะ
ที่ชงเพื่อที่จะ ช่วยในเรื่องของผิวพรรณนะครับในส่วนของบำรุงผิวนะฮะ พวกนี้มันก็จะช่วยได้ในส่วนของอาการพวก ถ้าเกิดเป็นส่วนผู้หญิงนะครับอาการที่เกี่ยวกับพวกปวดประจำเดือนหรืออะไรพวกนี้คือมันก็จะช่วยได้ค่อนข้างดีนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ดีไปมากกว่านั้นก็คือว่าช่วยควบคุม ไขมันส่วนเกินนะครับคุมไขมันใหม่นะฮะเพราะว่าไอตัวสมุนไพรตัวนั้นมันจะมีพวกสารที่จะ
อืม
ช่วยยับยั้งไม่ให้ไขมันเนี่ยไปสะสมนะครับ
ค่ะ
อย่างตัวนี้เนี่ยนะครับ15ซอง1กล่องนะครับกับ NPD Herb เนี่ยครับตัวสมุนไพรชงเพื่อปรับสมดุลนะครับในร่างกายระบบธาตุทั้ง4นะครับ2อย่างนี้รวมกันนะครับ ในราคาที่ 1,999 ซึ่งราคาที่ถูกมากจริงๆ
ถูกมากๆ
<laughs> ก็ลองทานดูนะครับ
<laughs> ค่ะ
อันนี้ลองดูนะครับแล้วก็
ค่ะ ได้ค่ะก็เท่ากับว่าเป็นโปรโมชั่น2ตัวที่พี่นนนี่จัดให้สำหรับคุณผู้ชมที่ดูรายการเราเท่านั้น
ที่ ดูรายการนะครับไม่ใช่ว่าเดี๋ยวมาแนะนำแล้วทำไมพี่ไม่มีอะไรให้เลยนะ
เออ อ่าค่ะ
ครับ
ทีนี้อยากให้ฝากเบอร์โทรนิดนึงค่ะพี่นนนี่ค่ะสำหรับคนที่ดูรายการแล้วสนใจจริงๆอยากจะได้แบบ2เซตนี้จริงๆเบอร์โทรติดต่อได้ที่เบอร์ไหนคะ
นะครับอาจจะเป็น LINE NONI 8888นะครับ
ค่ะ
84ตัวนะครับหรือเบอร์ 0818368500 นะครับหรือว่าติดตามที่เพจนะฮะNoni NONI Outlet นะครับ OUTLET Natural Product นะครับเดี๋ยวน้อง
ค่ะ ได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นทางด้านล่างให้นะคะคุณผู้ชมที่สนใจนะคะได้ติดตามไม่เท่านั้นค่ะได้ข่าวมาว่าเดี๋ยว
จะมีรายการเขียน ได้ครับจะดี ครับ ครับ ครับ
เรามีชาวต่างชาติที่มาสนใจในตัวผลิตภัณฑ์นี้ด้วยแล้วก็นำผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยออกไปสู่ต่างประเทศเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปพบกับเขาเลยดีกว่าแล้วกันนะคะ
ครับ
ค่ะคุณผู้ชมแล้วตอนนี้นะคะลูกปลาก็เรียกได้ว่าอยู่กับ partner นะคะอีก2ท่านของพี่นนนี่เลยทั้ง2ท่านนี้เนี่ยก็ได้นำ product ของพี่นนนี่เนี่ยไปสู่ต่างประเทศด้วยอยากให้พี่นนนี่พูดคุยแล้วก็แนะนำนิดนึงค่ะ
ครับ อันนี้คุณเอฟแกนี่นะครับ
ค่ะ
นี่มาจากรัสเซียนี่คุณเนม่ามาจากรัสเซียเหมือนกันนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อืม
คือสองท่านนี้ก็มาหลงไหลได้ปลื้มนะครับแล้วก็อยู่เมืองไทยมาสักระยะหนึ่งนะครับและยิ่งช่วงโควิดนี่ติดกับไม่ได้เลย
ค่ะ อืม อา
ตอนนี้ก็คือมาชอบสินค้าพวกนี้แล้วก็ส่วนหนึ่งคือเขาก็
ค่ะ
มาเป็น ลูกค้ากันก่อนจนตอนนี้เป็น
เรียกว่า อืม
partner ในต่างประเทศแล้วนะครับ
ค่ะอยากให้แบบเขาเล่าจุดเริ่มต้นนิดหนึ่งว่าเขามาเริ่มชอบแล้วก็มาติดต่อผลิตภัณฑ์ไปได้ยังไงคะ
ครับเอฟกานี่ she want you to explain why you love Thai product.
Yeah. Yeah. Me, and another Russian people very like Thai product because it's a very natural product, product with high quality. And when anyone come to Thailand, try, for example, tom yum and another Thai food.
เออ
Yes, it's very good, delicious. Yes, and have inside some Thai herbal and can help for feel good themselves.
อ่าฮะ
Yes, and now this product
ค่ะ
have same ingredients inside, and when you use this product, you can feel you stay in Thailand. You get, yes, good feeling.
อ่าฮะ
Yes, I can now we supply some products, this product to Russia, and all our customer is very happy.
อ่า
อืม
คืออย่างนี้นะครับเนาะคือเขาบอกว่าเขาเนี่ยมาเมืองไทย
ค่ะ
แล้วเขาเคยทาน เหมือนอาหารไทยอย่างเช่นต้มยำกุ้งอ่ะแล้วมันเหมือนกับมีพวกสมุนไพรอยู่ในนั้นเยอะมากนะครับแล้วเขาพอมาลองพวกผลิตภัณฑ์เขาทำไมอ่ะไอ้ต้มยำกุ้งหรืออะไรเงี้ยไอ้บางส่วนอ่ะทำไมมันอยู่ในผลิตภัณฑ์
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เขาก็เลยลองใช้ดูแล้วเขาก็เกิดการติดใจแล้วเขาก็อยากจะแนะนำตัวเนี้ย
ค่ะ
ให้กับทางเพื่อนๆหรือที่บ้านเขาด้วยซึ่ง
ค่ะ
เขาเคยส่งตัวอย่างคือเรามีการทำการค้ากันแล้วนะครับเขาก็บอกว่าคนรัสเซียเนี่ยชอบสินค้าตรงนี้มากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็คือหลังโควิดตรงเนี้ย
ค่ะ อืม
ช่วงสถานการณ์ตอนเนี้ยเราคงจะต้องกลับไป คุยกันอีกนานเลยนะครับ
<chuckles> ค่ะก็เรียกได้ว่าแต่ละผลิตภัณฑ์นะคะกว่าที่จะมาเป็นแบบนี้ได้นี่ก็คือผ่านกระบวนการมากมายนะคะทั้งการตรวจสอบการขอเลขจดแจ้งอะไรทุกอย่างเรามีครบ
ครับ ทุกอย่างครับมีพร้อมครับใช่
ครบหมดเลย รวมถึงมีการยืนยันเขาเรียกว่าใบอันนี้เป็นใบอะไรคะ
อันนั้นเป็นของ ใบรองรับของ SGS ซึ่งจะเป็นหน่วยงานระดับสากลนะครับซึ่งสามารถที่จะเราเอาไปต่อยอดในต่างประเทศได้หรือว่าคนที่
ค่ะ อืม
ทานเนี่ยจะได้มั่นใจว่า ในนั้นอ่ะมันไม่มีเอาอะไร มาปนน่ะไม่มีปนเปื้อนอย่างเงี้ยนะครับ
ไม่มีปนเปื้อน ก็คือเราส่งตรวจสอบอย่างไรนะคะที่คุณผู้ชมได้ทานเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ต้องเป็นแบบนั้นครับนะครับ
ค่ะเรียกได้ว่าก็คือมั่นใจได้เลยในตัวผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ skincare นะคะผลิตภัณฑ์บำรุงผิวแล้วก็ในเรื่องของอาหารเสริมนะคะก็ไว้ใจได้เลยค่ะอยากให้พี่นนนี่นะคะฝากช่องทางการติดต่ออีกครั้งหนึ่งค่ะ
นะครับก็คือสามารถจริงๆเรามี shop อยู่ที่ ที่สามารถไปดูได้นะครับ
ค่ะ
ทั้งปลีกทั้งส่งเลยนะครับเผื่อใครอยากจะไปทำธุรกิจต่อนะครับ
อืม
จะอยู่ที่จตุจักรนะชื่อโนนิ Outlet นะครับอยู่บนรถไฟฟ้า
ค่ะ
MRT นะครับสถานีกำแพงเพชร ทางออกประตู1ติดถนนกำแพงเพชรนะครับ หรือไม่ก็ใช้ไลน์ที่เป็น NONI 8888นะครับ84 ตัวนะฮะ
ค่ะ แล้วก็ให้พี่นนนี่เบอร์โทรศัพท์นิดนึงค่ะ
นะครับ 0818368500 ครับ
นี่ค่ะก็เป็นช่องทางการติดต่อนะคะเผื่อคุณผู้ชมท่านไหนสนใจที่อยากจะลองใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะของทางแบรนด์นี้นะคะก็ได้นำไปใช้บำรุงผิวบำรุงสุขภาพกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการ Beauty Expert ลงแล้วค่ะในครั้งหน้านะคะลูกปลาจะพาคุณผู้ชมนะคะไปพบกับเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะเรื่องราวของสุขภาพความสวยความงามของคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะคะแบบนี้เป็นประจำค่ะคุณผู้ชมที่สนใจนะคะอย่าลืมติดตามให้ดีนะคะทางช่อง Beauty Club HD แห่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วลูกปลานะคะพี่นนนี่แล้วก็ทั้งสองท่านนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ